สวัสดีค่ะ พบกับยายยมเช่นเคยนะคะ วันนี้ยายก็จะพาเพื่อนๆชมบอนสีอัปเดตบอนสีในบ้านยายอีกเช่นเคยอะค่ะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในการ คีโมบำบัดรักษาโรคมะเร็งของยายกันว่าครั้งที่ 5 เกิดอะไรขึ้นกับยายพีคสุดๆถึงกับแทบเอาชีวิตไม่รอด จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วก็ที่ยายไม่ได้พาเพื่อนๆไปชมบอนสีอัปเดตราคาบอนสีที่ตลาดให้เพื่อนๆได้ชมก็เนื่องจากว่าตลาดเขายุบเลิกไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป พาเพื่อนๆไปชมเนาะไม่ได้พาเพื่อนๆไปรับชมก็ไม่เป็นไรมาชมบอนสีสวยๆของบ้านยายกันแทนไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมารับฟังการรักษาของยายมาชมบอนสีในบ้านกัน นิดนึงนะคะ อันนี้ก็กำลังงามค่ะเพื่อนๆเนี่ยใต้ต้นหมากฟอกเทลคุณนายตื่นสายเนี่ยค่ะออกดอกสะพรั่งเลยอยู่กับบอนสี ปลูกขึ้นง่ายดีค่ะต้นเนี้ย แล้วก็ออกดอกสวยด้วยแต่ดอกเขาจะไม่ทนนะคะ อัปเดตบอน ที่ยายนำออกมาจากตู้แล้วมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะต้นนี้ดาวเพียงดิน ยายยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางหรอกค่ะแต่ยายนำออกมาจากตู้นำเขาออกมาเลี้ยงข้างนอกเนื่องจากว่าเขาโตสูงในตู้ก็เก้งก้างแล้วค่ะเลยนำออกมาเลี้ยงข้างนอกอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ อันนี้เขาชื่อว่าดาวเพียงดินค่ะ ใบแข็งแรงสวยนะคะเนี่ยใบหนา เป็นบอนพื้นใบสีเขียวกัดเม็ดสีแดงออกมาเต็มพื้นใบไปหมด เป็นบอนใบยาวค่ะ เส้นกระดูกและสะดือเป็นสีเขียว หูแหวกลึกถึงสะดือแล้วก็หูแหวกกว้างออกเสมอสะดือเลยนะคะเนี่ย ลักษณะของ ก้านใบจะเป็นสี น้ำตาลอมดำแล้วก็จะมีสะพานมีสาแหลกวิ่ง คู่ขึ้นมาตามก้านใบไม้เก่าไม้โบราณค่ะ ดาวเพียงดิน แล้วก็อันนี้เป็น อัมพรเนี่ยค่ะที่ยายเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วไม่เลี้ยงในตู้เขาก็ไม่เกิดอาการนะคะสดชื่นดีค่ะ อันนี้ชื่อว่าอัมพร ความกัดสีแดงของเขาหน้าใบออกมานี่จะมีความเงาเงามันๆวาวค่ะ อันนี้ชื่อว่าท้าวกบิลพรหมค่ะ เป็นบอนใบสีเขียวพื้นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีกัดสีชมพูป้ายออกมาตามใบ แต่เขาป้ายไม่เยอะนะคะ ใบนี้มีความด่างขาวตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่งสะดือจะเป็นสีแดงค่ะ เส้นและกระดูกจะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณหายากค่ะ ท้าวกบิลพรหม เท่าที่ยายไปศึกษามาเนาะเขาจะเป็นพ่อของพวกนางสงกรานต์ทั้ง7นะคะ มีนางกิรินีเทวี นางรากสดพวกนี้ค่ะ เขาจะมี2ชื่อนะคะ ท้าวกบิลพรหมเนี่ยอีกชื่อนึงจะ เรียกว่าท้าวมหาพรหมค่ะ เท่าที่ยายจำได้ไปศึกษามา <laughs> ลักษณะของก้านใบจะเป็นสีดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือลูกเขานางกิรินีเทวีในตับนางสงกรานต์ทั้ง7นางสงกรานต์ประจำปี 2565 นี้เลยนะคะ เขามาอยู่ข้างนอกได้แดดก็กัดสีสวยออกมาค่ะเนี่ย ใบพื้นใบของเขาเริ่มกัดสี แดงออกมาตามพื้นใบเยอะค่ะ แล้วดูใบนี้นะคะ ใบใหม่ที่งอกขึ้นมา พื้นสีแดงเขากัดออกมาเยอะเลยค่ะ กัดสวยแล้วค่ะ เป็นไม้ใบยาวนะคะเนี่ย ปลายแหลมเลย เส้นกระดูกและสะดือจะเป็นสีขาวค่ะ อีกต้นหนึ่งข้างๆกันนี้คือ พรหมฤาษีใบใหญ่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ใบใหญ่กว่าเขาเลย มีความกัดลายออกมาตามใบกระจายเต็มอย่างเงี้ยค่ะ สีชมพูแล้วก็ป้ายสีแดงตามใบออกมา อย่างนี้เลยค่ะ สวยเนาะเขาจะคล้ายๆกับมัคควานรังสรรค์หรือว่าสักกานิมิตนะคะเขาจะคล้ายกันมากเลย3ชนิดเนี่ยค่ะ ใบนี้ป้ายฮับมาครึ่งใบเลยค่ะ ใบเขาบางค่ะ บอนชนิดเนี้ย ใบจะไม่หนาบนใบบางๆ ลักษณะก้านใบจะเป็นสี ดำอมน้ำตาลค่ะ อันนี้ก็คือยายอัปเดตบอนที่เปลี่ยนกระถางและนำเขามาเลี้ยงนอกตู้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะว่าอาการเขาก็ยังอยู่ดีสดชื่นดีค่ะ หน้าฝนไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในตู้ละเขาต้นโตละ ก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาก็มาเจริญเติบโตอยู่ข้างนอกให้เราได้ชม ทีนี้ก็มารับฟังขั้นตอนในการรักษาโรคมะเร็งของยายกันต่อเนาะการที่ยายคีโม โดสหนึ่งมี6ครั้งเนี่ยค่ะ6เข็ม ก็พอคีได้ไปครึ่งทาง3เข็มก็จะต้องมีการ ประเมินผลแล้วค่ะว่ายาที่คีโมเนี่ย ได้ผลมากน้อยแค่ไหนเขาจะประเมินผลด้วยการเข้าอุโมงค์สแกนค่ะเพื่อนๆต้องเข้าอุโมงค์สแกนดูระบบภายในของยาย ว่ายาคีโมที่คีไป ครึ่งทางแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างพอครั้งที่3ปุ๊บคุณหมอก็สั่งให้ยายไปจองคิวเข้าอุโมงค์สแกนค่ะทีนี้คิวอุโมงค์สแกนเนี่ยคิวเขาจะเยอะมากค่ะไปจองแล้วจะไม่ได้ทำเลย เพราะฉะนั้น พอครั้งที่4มายายก็ไม่ได้ฟังผลค่ะเนื่องจากว่ายังไม่ถึงคิวสแกนก็เลื่อนออกไปคิวอุโมงค์สแกนของยายจะมาได้คิวตอน ก่อนคีโมครั้งที่5 1วันค่ะ ยายจะต้องไปทำการเข้าอุโมงค์สแกน1วันแล้ววันถัดมาก็ถึงกำหนดรับยาคีโมครั้งที่5เข็มที่5ค่ะช่วงนี้เองที่เป็นช่วงที่พีคที่สุด ก็คือในการเข้าอุโมงค์สแกนเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าอุโมงค์สแกนโดยการกินน้ำ1เหยือก1ลิตรน้ำสีแดง คล้ายๆน้ำเฮลบลูบอยเนี่ยค่ะกินก่อนที่จะเข้าเครื่องอุโมงค์สแกน ก่อน20นาทีแล้วก็จะมีการฉีดสารเคมีเข้าไปที่เส้นเลือดของเราคือส่วนประกอบในการทำตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณพยาบาลก็จะแนะนำเราบอกว่าถ้ากลับไปบ้านแล้วให้ คนไข้ กินน้ำเยอะๆเพื่อที่จะได้ขับสารเคมีออกจากร่างกายเนาะในแต่ละครั้งกอบกับว่ายายก็ยังเจ็บใน ท้องที่ร้าวไปข้างหลังอยู่ก็ยังไม่หายยังมีอาการเจ็บอยู่ พอมารับสารเคมี ก่อนเข้าอุโมงค์สแกนแล้วก็มารับคีโมครั้งที่5เพื่อนๆร่างกายยายรับไม่ไหวค่ะ <laughs> เกิดอาการ แบบสุดๆเลยโดยมีผลข้างเคียงเข้ามาเยอะเลยค่ะยายลืมบอกไปอย่างนึงว่าในการ คีโมในแต่ละครั้งเนี่ยผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีอาการร้อนในค่ะเพื่อนๆ แต่เท่าที่แล้วมายายไม่ค่อยมีอาการตรงนี้ค่ะแต่คุณหมอคุณพยาบาลเขาจะแนะนำไว้แล้วว่าจะมีอาการร้อนในร่วมเข้ามาด้วยคือเป็นแผลในปากในลิ้นแล้วเวลาดูแลแผลในปากในลิ้นเนี่ยห้ามไปซื้อยามาป้ายห้ามซื้อยาบ้วนปากจะต้องไม่มีสารเคมีอย่างอื่นเข้ามาในร่างกายของเราในช่วงที่รับเคมีบำบัดอะค่ะเขาจะให้เราดูแลตัวเองโดยการต้มน้ำเกลือทำน้ำเกลือใช้เองเอาเกลือก้อนของเราเนี่ยค่ะมาต้มกับน้ำเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้หายร้อนแล้วก็นำมาอมมากลั้วปากบ้วนปาก ทำทุกวันทุกวันวันละหลายๆครั้งเพื่อช่วยให้แผลในปากหายเร็วขึ้นที่แล้วมายายไม่ค่อยเป็นค่ะร้อนในอ่ะแต่พอครั้งที่5นี่เป็นค่ะเพื่อนๆเนื่องจากว่าร่างกายมันประเดประดังเข้ามาหลายอย่างเนาะ ร่างกายก็อ่อนแอทรุดลงไปแผลในปากมาเต็มเลยค่ะเพื่อนแล้วมาแบบไม่ธรรมดาด้วยเนาะลิ้นสองข้างของยายเนี่ยปกติจะเป็นอันเดียวมันก็จะเจ็บหน้าดูแล้วจะกินอะไรไม่ค่อยได้ยายนี่เป็นลิ้นทั้งสองข้างนี่ 2-3 แผลเลยค่ะข้างนึงอ่ะแบบชนิดว่า บวมแล้วก็อักเสบโอ้ยกินอะไรไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆแม้แต่กลืนน้ำลายกระดกลิ้นก็ยังแทบจะไม่ได้เลยค่ะ แล้วมันจะกินข้าวได้ยังไงคะ <laughs> แม้แต่ข้าวต้มก็กินไม่ได้โจ๊กก็กินไม่ได้ค่ะเนื่องจากมันขยับปากขยับลิ้นไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆในช่วงนั้นได้อย่างเดียวก็คือกินน้ำในช่วงที่เรารับสารเคมีบำบัดในแต่ละครั้งคุณหมอและคุณพยาบาลก็จะแนะนำเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กลับไปบ้านแล้วให้คนไข้ดื่มน้ำเยอะๆนะอย่างน้อยวันละลิตรครึ่งถึง2ลิตรค่ะเพื่อขับสารเคมียาคีโมบำบัดที่อยู่ในร่างกายของเราออกมาหลังจากที่เขาเข้าไปทำงานทำต่อสู้กับเซลล์มะเร็งแล้วเราก็ต้องรีบขับเขาออกมาจากร่างกายให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการดื่มน้ำเยอะๆพอยายมาเกิดอาการตรงนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่ยายนึกถึงก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพื่อนๆบ่อยๆจิบบ่อยๆพยายามจิบอยู่นั่นแหละค่ะ ในช่วงนั้นน้ำหนักของยายนะคะเพื่อนๆจาก น้ำหนัก54ลดลงมา11โลค่ะเหลืออยู่43เป็นช่วงที่ พีคที่สุดอย่างที่ยายบอกเลยค่ะในเมื่อกินข้าวไม่ได้แล้วมันจะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนยาคีโมก็แรงกอบกับยาที่เข้าอุโมงค์สแกนด้วยเนาะแล้วก็กอบกับความเจ็บปวดที่อยู่ใน ท้องร้าวมาข้างหลังด้วย3อย่างประดังประเดเข้ามาสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ผอมมากเลยค่ะลดลง11กิโลค่ะ ยายก็สู้นะคะสู้พยายามกินน้ำเยอะๆค่ะกินอะไรไม่ได้ก็กินน้ำนี่แหละค่ะเนาะร่างกายของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารไม่ได้แต่ถ้าเราได้กินน้ำที่เพียงพอร่างกายมันก็พออยู่ได้ค่ะ แล้วเรากินน้ำเข้าไปเยอะๆมันก็ไปขับสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของเราออกมาร่างกายเราก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆปรับตัวของเขาเองขึ้นมาเรื่อยๆพอ แค่ลิ้นของยายมีอาการดีขึ้นนิดหน่อยยายก็รีบค่ะ รีบอดทนเอายายก็กินโจ๊กค่ะเพื่อนๆกินได้แต่โจ๊กอย่างเดียวโจ๊กที่ใส่น้ำข้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ค่อยๆกินแต่ยาย หิวนะคะไม่ใช่ไม่หิวเพื่อนๆ <laughs> แต่มันกินไม่ได้พอยายเริ่มกินได้ยายก็ รีบกินกินกินเพื่อฟื้นฟูตัวเองเพื่อไปรับการเคมีบำบัดในครั้งสุดท้ายคือครั้งที่6ในช่วงที่พีคที่สุดตอนนั้นเอากำลังใจมาจากไหนก็เอาความหวังว่าครั้งนี้ครั้งที่5แล้วเหลืออีกครั้งที่6ครั้งเดียวก็จะครบโดสทรมานแค่ไหนก็ต้องพยายามอดทนสู้ให้ รอดในครั้งนี้ไปได้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะหมดครั้งที่6แล้วก็จะสบายแล้วอันนี้คือ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองคือความหวังมันต้องให้กำลังใจแบบนี้ค่ะเราจะได้มีความหวังว่าเดี๋ยวเราก็จะ ครบผ่านพ้นมันไปละเพียงแค่ช่วงนี้ ทรมานมากหน่อยก็อดทนเอา อันนี้คือวิธีให้กำลังใจของยายเนาะ แล้ว หลังจากนั้นมาก็แค่พอฟื้นขึ้นมาแต่แค่นิดๆหน่อยๆแต่ไม่มีแรงแล้วค่ะไปรับคีโมครั้งต่อไปครั้งที่6ต้องนั่งรถเข็นกันเลยทีเดียวแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้องให้ลูกชายเข็นรถไปพบหมอเลยค่ะในการรับคีโมครั้งที่6พอถึง เวลานัด ให้คีโมครั้งที่6ไปพบคุณหมอนั่งรถเข็นไปคุณหมอก็พยายามไม่พูดอะไรมากเนาะ ท่านก็คงจะนึกสงสารอยู่ในใจนั่นแหละ <laughs> ท่านก็ ดูผลสแกนค่ะเพื่อนๆผลสแกนออกมาว่าเป็นยังไงบ้างคีโมไปแล้วยาได้ผลมากน้อยแค่ไหนที่ยายไปเข้าอุโมงค์สแกนไว้ ผลปรากฏออกมาว่า ในช่องท้องของยายเนี่ยคือก้อนเนื้อที่อักเสบอยู่ยุบไปหมด ยายขอบอกกันนะคะว่าก้อนเนื้อ ในช่องท้องของยายนอกจากจะมี ต่อมน้ำเหลืองอักเสบในช่องท้องเต็มไปหมดแล้วมันจะมีอยู่อีกที่หนึ่งก็ที่หน้าอกที่เขาเป็นก้อนนูนขึ้นมาอกแล้วก็คุณหมอเจาะไปตรวจหาเชื้อจนพบเนี่ยค่ะตรงนี้ภายในมันจะเป็นก้อนอยู่ค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคีโมเข้าไปผล2ที่นี้ในช่องท้องยุบแต่ที่หน้าอกยังเหลืออยู่อีก ไม่ถึงเซนนะคะเพื่อนๆ 0.9 เกือบ1เซนยังเหลืออยู่เชื้อในไขกระดูกก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยก็คือเชื้อมะเร็งอะค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่า เราจะคีโมต่อกันอีก2ครั้งเนื่องจากว่าผลมันยังไม่ได้ 100% <laughs> พอฟังตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆความหวังที่ยาย หวังว่าจะครบ6ครั้งเราจะเลิกเจ็บปวดทรมาน สิ้นหวังอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วคุณหมอบอกว่าเพื่อประโยชน์ของคนไข้เองเนาะในเมื่อผลมันยังไม่ได้ครบ 100% เราจะทำการคีโมให้จะได้ หายดีแล้วก็อดทนได้ไหมคุณหมอถามยายอย่างนี้ค่ะยายก็บอกว่า มาถึงขั้นนี้แล้วก็ จะต้องสู้กันต่อไปละค่ะคุณหมอ6ครั้งยังผ่านมาแล้วอีก2ครั้งก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุดละค่ะยายก็บอกเขาอย่างนี้คุณหมอก็บอกโอเคสู้ๆเนาะอีก2ครั้งเท่านั้นเอง เพื่อเราจะได้หายดีคุณหมอให้กำลังใจแบบนั้นก็โอเค <laughs> ความหวังที่จะไม่ต้องทรมานเกี่ยวกับยาคีโมหมดไปแล้วค่ะแต่ยายก็สู้นะคะเพราะว่าอันนี้คือผลดีกับยายเองเนาะคุณหมอเขาก็หวังดีในเมื่อผลมันออกมาแล้วยังไม่เป็นที่น่าพอใจ คุณหมอก็จะต้องเพิ่มยาเข้าไปอีก2ครั้ง ก็โอเคไม่เป็นไร กลับมาบ้านมาฟื้นฟูร่างกายเพื่อจะรับยาคีโมครั้งต่อไปค่ะ คือยายจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการเตรียมร่างกายไปรับการคีโมในแต่ละครั้งนี่ถ้าเรากินอาหารไม่ได้แล้วกลับไปเพื่อรับคีโมอีกครั้งต่อไป เขาจะมีการตรวจ เลือดของเราค่ะจะต้องมีการเจาะเลือดตรวจค่าของเลือด ถ้าค่าของเลือดที่เจาะออกมาผลไม่ผ่านเกณฑ์เขาก็จะไม่คีโมให้เรานะคะ จะต้องมีการให้เลือดเพิ่มถึงจะทำการคีโมได้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปรับการคีโมในแต่ละครั้งในช่วงพัก3อาทิตย์ เราจะต้องรีบฟื้นฟูร่างกายของเราให้ฟื้นขึ้นมาพอที่จะรับยาคีโมในครั้งต่อไปได้ให้ผ่านเกณฑ์ให้ได้ แต่ยายไม่มีสักครั้งที่ยายจะไม่ผ่านค่ะทุกครั้งยายผ่านหมด เพราะว่า ก็นี่แหละค่ะเรามีอาหารเสริมมาเป็นตัวช่วย แล้วก็ยายพยายามกินค่ะ พยายามกินให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะผลไม้นั่นนะคะ ยายชอบกินผลไม้ค่ะเพื่อนๆผลไม้อันไหนที่เปลือกแข็งเนี่ยยายจะหามากินค่ะ กินแล้วมันชื่นใจดี มันคล่องคอดีค่ะ สรุปก็คือว่า 6 ครั้งครบโดส ก็ไม่ได้จบสำหรับการคีโม ยายก็ต้องมารับคีโมต่ออีก2ครั้ง แล้วในการดูแล สุขภาพของยายดูแลตัวเองของยายในช่วงการรับคีโมครั้งที่5อ่อนแอที่สุดยายดูแลตัวเองยังไง อะไรคือตัวช่วย ก็คือ น้ำค่ะเพื่อนๆยายบอกได้เลย น้ำคือพระเอกในช่วง นี้เลยค่ะ กินอะไรไม่ได้ แต่ร่างกายเราจะขาดน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเคี้ยวอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เราพยายามกลืนน้ำค่ะ แล้วกินจิบบ่อยๆจิบบ่อยๆ แล้วก็ดูแลตัวเองตามวิธีการแนะนำของคุณหมอก็คือทำน้ำเกลือขึ้นเอง โดยการนำเกลือก้อนไปต้ม ให้มีความเค็มพอสมควร แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วก็นำมากลั้วคออมบ้วนปากบ่อยๆ ในแต่ละวันจะช่วยทำให้แผลในปากของเราหายดีขึ้น อันนี้คือข้อแนะนำที่ยายจะมาแนะนำให้เพื่อนๆในครั้งนี้นะคะ น้ำเนี่ยไม่ต้องกินครั้งละเยอะๆก็ได้นะคะ ให้จิบบ่อยๆ กินเรื่อยๆ ทั้งวันให้พยายามจิบน้ำเที่ยวฉี่บ่อยไม่เป็นไรกินน้ำเยอะมันก็จะฉี่อยู่เรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วเรามาฟัง รายละเอียดในครั้งต่อๆไปกันนะคะ หลังจากคีเพิ่มอีก2ครั้งครบแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ยายจะได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังใน ช่วงหน้ากันค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยในการเล่าประสบการณ์ของยายให้เพื่อนๆได้รับฟังคลิปนี้สวัสดีค่ะ